เพื่อนนะครับพบกับผมจ๊อบนะครับวันนี้ก็เป็นต้นเดือนของเดือนกันยายนนะครับก็เป็นปกติของเกม Line Ranger อยู่แล้วนะครับต้นเดือนก็จะมี Ranger ตัวใหม่ๆออกมานะครับเดือนนี้จะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีเวนต์โบนัส ruby และ gacha นะครับก็เพิ่ม gacha 3 เท่าแล้วก็เติม ruby จะได้รับ 30% นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น Ranger ตัวใหม่ครับ CONYเทพีอ่างอาบน้ำนะครับเป็นตัว limited นะครับกับ ผู้บัญชาการ Moon นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์สำหรับผู้ที่เปิด gacha เยอะๆนะครับ ก็จะได้ของแถมกันไปนะฮะ legend gacha 5+1 5 ครั้งก็จะได้ ตั๋ว gacha 5 ใบนะครับ7 ครั้งก็จะได้280 เม็ดครับ10 ครั้งก็จะได้นินจามา1ตัวนะครับ ระยะเวลาของอีเวนต์นี้ก็จะเป็น1เดือนนะครับหมดวันที่30 เดือน 9 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเปิด gacha ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ก่อนเลยพอดีผมไปส่องมาแวบๆครับ แล้วเห็นเพื่อนในเกมผมคนหนึ่งก็จะมี2ตัวใหม่นี่เป็นระดับ Super Master แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปส่องดู ตัว skill มันกัน ครับ นี่ครับคนนี้นะฮะ นี่ครับตัว CONYเทพีอ่างอาบน้ำครับ ก็จะเป็นสายสนับสนุนนะครับ พลังโจมตีกับพลังชีวิตก็เยอะอยู่นะครับพลังโจมตีในระดับ Super Master ก็จะเป็น 460,000 กว่าๆนะครับพลังชีวิตก็จะเป็น 4,900,000 นะครับ skill ของมันก็จะเป็น skill โล่นางฟ้านะครับ สร้างกรอบป้องกันพื้นที่ในเวลา66 วินาทีนะครับ ก็คือสร้างโล่ให้เพื่อนๆในทีมครับ ในระยะที่มันยืนนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ประมาณว่ามันจะ ระยะมัน การใช้ skill มันถี่แค่ไหนแล้วก็ ระยะมันจะกว้างแค่ไหนฮะ ถ้าเกิด ได้มาเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ขอให้ได้ฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยครับ ผู้บัญชาการ Moon นะครับ ก็จะเป็นสาย balance นะครับ skill ก็จะเป็นสมอยักษ์ เพิ่มพลังโจมตี 300% ระยะโจมตีครับแล้วก็ ทำให้ศัตรูชะงักถอยหลังด้วยนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวก็ลองสู้กับเขาหน่อย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะจบก่อนตัวใหม่ออกมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตัวเขาโหดมากครับ เดี๋ยวเอาเพื่อนไปช่วยด้วยก็ได้ โอเคครับ ไปลองดูเลย ดู มาถึงก็ลุยมา เป็นนินจาเนี่ยฮะ นี่ครับ ตัวใหม่มันยืนยิงอยู่ข้างหลังครับ โคนี่ เฮ้ย จะตายแล้วครับผม ส่วน บาวมันก็ เอ้ย ส่วน Moon มันก็ระยะ กลางๆนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับ ให้เขาตีไป เจ้าตัวโคนี่มันก็จะอยู่ระยะแนวหลังนะฮะ ก็สู้ไม่ได้หรอกครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ไปกดกระชากของผมบ้างดีกว่า มองไม่ค่อยทันหรอกครับเมื่อกี้ ไอ้ตัวนินจามันเพิ่มความเร็ว โอเคครับ สูตรเสิร์ชอะไรก็ไม่มีครับ มีงบอยู่ 400 กว่าเม็ด เดี๋ยวเรามาลองกดกันว่าจะได้ อะไรบ้างครับ เดี๋ยวกดยกเลิกสัก3ทีแล้วกันนะฮะ 2 3 ครับ ตอนที่4ลุยเลย โอ้ ตัวแรกก็เปิดประเดิมมาเลยฮะ เอาละครับ ได้ตัวใหม่มา1ตัวครับ แต่เป็น6ดาวก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีครับ ได้ตัวใหม่ ทหารเสือ อ้าว นี่เป็น7ดาวแล้วครับ นาวิกโยธิน Moon โอเคครับ ก็ดีครับ ต่อไป โอ้ย ไม่ work เท่าไหร่เลยฮะ ต่อไปครับ บอสนักเล่นฮาฟ โอ้ <laughs> โอเคครับ เอาไงดีวะ ต่อไปเลยดีกว่า อีกครั้งหนึ่ง ครับเอาครับเอาครับขอให้ได้ไอ้ CONY มั่งเถอะ เคสเอ็ม อะไรเนี่ยรอบนี้2ตัวแล้วครับ โอ้ตัวนี้รอบที่แล้วยังไม่มีครับ แซนดี้ เอาได้แล้วครับเป็น6ดาวครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพเป็น8ดาว เจมส์เทวดาครับ คนนี้กินนารีคนนี้เฮอร์มิส หมดครับ กบแดงนี่ไม่ได้สักตัวเลยนะฮะ กบแดง3เท่าครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยว40สักทีหนึ่งแล้วกัน มีอีก40ก็จัดไปให้หมดเลยฮะ ก็ถือว่าโอเคครับได้ตัวใหม่มาทั้ง2ตัวเลย8ดาวมีไหม โอ้ อันนี้น้องใหม่ครับนี่น่ากดเลยฮะ โอเคครับของกาชาของผมก็จบกันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เปิดดูคลิปผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้เพื่อนๆได้ตัวดีๆกันเยอะๆนะครับได้ตัวใหม่มา เยอะๆนะครับ ก็ เดี๋ยวลากันไปเลยนะครับแล้ว